สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Pentacles 10 ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Swords ไพ่ The Emperor นะครับ 9 เหรียญ เป็นไพ่เด็กถือไม้ The Moon แล้วก็เป็นไพ่3ถ้วย 6 ไม้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่2ไม้อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่3ดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมของชาวมีนลัคนามีนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสในลักษณะของความรักอาจจะต้องแบบกับว่าค่อยๆพัฒนากับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆไปทีละเล็กทีละน้อยนิดหนึ่งยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีแต่คุณเองอาจจะต้องพยายามปรับในเรื่องของความคิดมุมมองอารมณ์ความรู้สึกให้มากขึ้นหน่อยเพราะจุดอ่อนของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับอิทธิพลของดาวเกตสุริยาตเนี่ยคือดาวแห่งความรู้สึกที่มันเป็นความเซนซิทีฟความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนกับว่าจิตสัมผัสลางสังหรณ์อะไรแบบนี้โคจรเข้าสู่เรือนคู่ครองของตัวคุณก็คือราศีกันนะครับทำให้เล็งกับลัคนาของชาวราศีมีนทำให้ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ดูเซนซิทีฟมากขึ้นมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่านิดนึงเราก็มีความรู้สึกระแวงนิดนึงเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์มันมี something มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ความรักของคุณอาจจะดูเหมือนกับสั่นคลอนนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกหรือเป้าหมายมันดูไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์แล้วแบบนี้เป็นต้นให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการที่คิดหรือตัดสินใจเพราะตัวคุณเองอาจจะอยากจบนะครับกับปัญหา ความรู้สึกหรือว่าสิ่งต่างๆที่อาจจะดูไม่ตอบโจทย์ทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ฟุ้งซ่านนิดนึงอ่ะเอาง่ายๆแต่ไพ่บอกว่าบางทีเราก็ต้องใช้ความอดทนความเข้มแข็งเพราะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเซนซิทีฟมากให้เราพยายามอย่าเพิ่งเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมากจนเกินไปให้เราค่อยๆคิดค่อยๆทำ ปัญหาสิ่งต่างๆมันแก้ไขได้มันปรับมุมมองได้มันเปลี่ยนความคิดได้บางทีเราอาจจะเอาอารมณ์เอาความรู้สึกของสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมาตัดสินทุกอย่างว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบนี้ทั้งที่ตามจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำไปสักนิดหนึ่งแล้วดาวคู่ของคุณเนี่ยก็โคจรนำหน้าลัคนานะครับแล้วดาวประจำตัวก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีนำหน้าลัคนาแล้วก็มีดาวราหูอยู่ทำให้มันมีโอกาสที่คุณกับเขาอาจจะเกิดปัญหา การทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันได้บ้างนะครับมีความรู้สึกที่มีความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกเซนซิทีฟง่ายนะครับคิดแล้วก็วิตกกังวลไปกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆนานาแล้วเราก็อาจจะคิดเหมือนกับว่าจับต้นชนปลายเอาเองแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามันจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยให้ชาวมีนและลัคนามีนพยายามถอยห่างออกจากความสัมพันธ์สักเล็กน้อยแล้วพยายามโฟกัสกับตัวเองมากกว่าอย่าเพิ่งโฟกัสกับความรักเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะคิดว่าทุกอย่างมันอาจจะไปต่อไม่ได้หรือคุณอาจจะ ตันแล้วก็มืดอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือความผิดพลาดมันคือความสูญเสียมันคือความผิดหวังดังนั้นอยากจะให้ชาวมีนลัคนามีนพยายามอดทนตั้งใจต่อสู้ทุกอย่างมันจะยังมีโอกาสของความสุขที่จะยังไปต่อได้ยังมีโอกาสที่จะมีข่าวดียังได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความสุขที่คุณสามารถจะได้รับการเติมเต็มชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างคุณนะครับถ้าคุณรู้จักที่จะปรับและรักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณก็จะมีความสุขมากกว่านี้ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรสำหรับชาวมีนกันบ้างไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบใจเย็นๆก่อนนะครับ10ดาบหมายความว่า ความรักของเรากำลังจะถูกเลิกเหรอมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ทุกคน ผมให้น้ำหนักประมาณสัก 30% นะครับที่มีโอกาสเลิกได้แต่ผมคิดว่ามันอาจจะยังเป็นโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องการเคลียร์ความชัดเจนนะครับก็ได้เช่นกันถ้าเรายังอยากมีเขาในใจนะครับอยู่ในความรู้สึกกับความรักยังอยากไปต่อเนี่ยนะครับคุณก็มีโอกาสที่ยังจะไปต่อได้ นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าถ้าคุณอยากจบและ move on เพราะตัวคุณเองไม่อยากอยู่ในท่ามกลางความรู้สึกที่แบบวิตกกังวลเครียดนะครับหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับความไม่ชัดเจน2ใบนี้มันคือความรู้สึกที่เราคิดว่าความรักมันไม่ชัดเจนเพราะคุณอาจจะถูกหักหลังถูกทรยศหรือมีปัญหาอะไรสิ่งต่างๆหรือเขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าเขามี something wrong กับบางคนอะไรประมาณนี้ก็ได้เราอาจจะส่องนะครับ ส่องแล้วเจอนะครับข้อความเจอการกดไลค์กด love อะไรประมาณนี้จากโลกโซเชียลนะครับ Three of One หรือคุณอาจจะแอบส่องเขาแล้วเจออะไรแบบเด็ดๆอะไรประมาณนี้แล้วมันทำให้มันมีความรู้สึกว่าเราก็ประติดประต่อไปว่าแบบ เราไปส่องแล้วเห็นเขากดไลค์กด love คนอื่นนะเห็นคุยกับคนอื่นดูสนิทสนมดูนั่นดูนี่เหลือเกินอะไรแบบเนี้ยยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยคิดแล้วก็แบบจินตนาการนะครับฟุ้งไปเยอะเลยเพราะชาวมีนลัคนามีนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในภพวินาศของดวงโลกมีความ sensitive อยู่ในตัวนะครับเป็นคนที่วิตกกังวลอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันกระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกที่มันแบบ อยู่นิ่งไม่ได้เลยอะนะครับกับความรู้สึกอ่อนไหว sensitive เยอะนะครับดาวเกตมะเร็งด้วย ดาวประจำตัวกับดาวคู่กลุ่มดาวราหูด้วยมีปัญหามีความรู้สึกนะครับกับบางอย่างที่ไม่ถูกตอบโจทย์เลยมีไพ่สามดาบด้วยรู้สึกอ้างว้างรู้สึกผิดหวังรู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยเติมเต็มยิ่งห่างยิ่งหายไปยิ่งรู้สึกระแวงไปเยอะมากนะครับแล้วสิ่งที่แบบเขาจะให้คอมมิตเราเขาจะแบบนั้นจะแบบนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนแบบตาบอดคำทางนะครับเหมือนแม่มดคนนี้ปิดตาจะปาเป้าไปที่เป้าเดิมอะนะครับมันหมายความว่า ตั้งเป้าเอาไว้แล้ว แต่ระยะทางที่จะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะมันอาจจะไม่ชัดเจน ในสิ่งที่คุณคิดเพราะมันเต็มไปด้วยพลังงานที่มันเป็น toxic หรือคุณกำลังรับพลังงานในด้านลบมาเยอะมากมันทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอมันทำให้คุณรู้สึกท้อแท้มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์และไพ่ประจำตัวขึ้นมาจึงเป็นไพ่10ดาบ มันแปลว่าคุณอยากจะจบคุณอยากจะเลิกคุณอยากจะไม่ไปต่ออีกแล้วกับความสัมพันธ์เพราะคิดว่าความสัมพันธ์มันดูไม่โอเคแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเขาไม่รักเราแล้วอะไรประมาณนี้มันจะมีความรู้สึกฟุ้งแล้วก็เยอะไปกับความรู้สึกประมาณนี้เลยเพราะว่าเป้าหมายของคุณมันดู ไม่โอเคแล้วล่ะมันดูไม่ชัดเจนแล้วอะไรแบบเนี้ยยิ่งมามีความรู้สึกที่ผิดหวังแบบเนี้ยยิ่งกระตุ้น passion กับสิ่งต่างๆมากเกินไปดังนั้นไพ่บอกว่า ถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตให้คุณค่อยๆเคลียร์10ดาบทางที่ดีคือการเคลียร์ปัญหานะครับแต่ทางที่ร้ายแปลว่าอาจจะจบเลิกลาการ move on ก็แล้วแต่ตัวคุณอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราพยายามอยากจะคิดที่อยากจะให้โอกาสกับการแก้ไขปัญหาถ้าปัญหานั้นมันไม่ได้ใหญ่โตถ้าปัญหานั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ผิดพลาดในเรื่องซ้ำๆเดิมๆคุณยังพอให้โอกาสเขาได้นะแต่ถ้ามันผิดแล้วผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ในจุดเดิมๆทะเลาะกันแต่เรื่องเดิมๆนั่นแปลว่าคุณต้องดูก่อนว่าความผิดนั้นมันอยู่ที่ตัวเราไหมถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเป็นคนมีปมในอดีตนะครับบางคนเนี่ยชอบเอาปมในอดีตเนี่ยมาตัดสินนะครับกับความรู้สึกมีไพ่เดอะมูนมา อดีตเคยผิดพลาดมาเคยเจอคนเจ้าชู้มาเคยเจอคนที่หักหลังมาเคยเจอคนที่ทรยศมามันทำให้เราติด mindset ตรงเนี้ยเนี่ยผมถึงอยากจะบอกหลายๆคลิปมากๆเลยว่าหลายคนเนี่ยมัน negative ข้างล่างนะครับกับคอมเมนต์เนี่ยดูรู้เลยว่าคุณมีบาดแผลกับความรักความสัมพันธ์ดูรู้เลยว่าคุณกำลังบาดเจ็บกับความรักนะครับดูรู้เลยว่าคุณกำลังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ากำลัง เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องการทวงความยุติธรรมอ่ะเพราะคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บกับความรู้สึกกับ toxic นะครับกับ relationship หรือปัญหากับความรักที่ไม่สมหวังไม่ success มันจะติดเป็น mindset ของเราแล้วเราก็จะตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วเราก็จะพยายามที่จะทำให้คนความรักครั้งใหม่เนี่ยไม่ซ้ำรอยเดิมแต่การที่เราไป control ความรักแบบนั้นน่ะมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง คนคนใหม่คือคนคนใหม่นะครับคุณอาจจะเจอรูปแบบซ้ำๆเดิมๆอ่ะมันไม่ผิดหรอกเพราะในดวงชะตาถูกกำหนดไว้แล้วว่าบางคนเนี่ยมีดาวคู่ซ้อนอยู่ในดวงอยู่ในพื้นดวงเลยนะครับ และมักจะเจอปัญหาความรักซ้อนเดิมๆซ้ำๆอันเนี้ยพวกคุณไม่มีใครรู้เท่าไหร่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ไทยหรือไม่ได้ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์คุณจะไม่รู้ว่าเวรกรรมหรือการกระทำของคุณเนี่ยที่มันบ่งบอกรูปแบบความซ้ำเนี่ยมาแบบไหนคุณจะต้องผิดพลาดกับความรักแบบไหนคุณจะต้องเจอวิบากกรรมกับความรักแบบไหนคุณไม่เคยดูในพื้นดวงแล้วคุณก็จะแก้ตรงนั้นไม่ได้เหมือนคุณสอบตกในจุดเดิมๆซ้ำๆตลอดเวลาสิ่งที่ไม่ควร สอบตกคุณก็ยังผิดพลาดอยู่เดิมๆเพราะเราใช้อารมณ์แต่ถ้าเราพยายามตื่นรู้รักตัวเองใส่ใจตัวเองมากหน่อยนะครับพยายามที่จะต้องแบบฝืนที่จะทำในสิ่งที่มันแบบ ทำให้มันเป็นความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อะนะครับโดยการที่เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนไพ่ใบนี้เลย Nine of Pentacles นะครับ เราต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองทำยังไงก็คือ 1 ไม่เอาใจไปผูกติดกับเขาเกินไปเพราะมันจะกลายเป็นของตายของเขาแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวคุณก็กลับมานะครับนั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่าคุณเป็นความมั่นคงของตายของเขาแล้วดังนั้นอย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นยอมเขาได้แต่ไม่ใช่ว่ายอมทุกอย่าง นะครับประมาณนั้นยังมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีนะถ้าเราพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและพยายามเข้มแข็งไพ่ The Emperor The Emperor คือความเข้มแข็งแต่ก็ยังหมายความว่าเราต้องรู้จักที่จะให้ความเคารพกับความรักความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่ล้ำเส้นเกินไปไม่ใช่เอาความรักความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดในอดีตมาตัดสินกับความระแวงกับสิ่งที่เรามีความรู้สึกหรือบางคนก็แก้แค้นคืนก็มีแบบนั้นเป็นต้นมันไม่ควรหรอกดังนั้นเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆทำไปปัญหาอุปสรรคมันมีไว้สำหรับแก้ถ้าเรามีปัญญาเรามีความคิดเรามีการตกผลึกเราไม่ใจร้อนเราไม่ทำตามสัญชาตญาณเกินไปจากไพ่ The Moon ปัญหาสิ่งต่างๆมันก็ยังแก้ไขได้ปัญหาสิ่งต่างๆมันก็จบได้นะครับมันจะจบได้ต่อเมื่อตัวเรานี่แหละเป็นคนทำเป็นคนจบมันเองนะครับหรือเคลียร์เองมันก็จะทำให้ทุกอย่างดูไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณมีไพ่ใบนี้6ไม้3ถ้วยก็มา3ถ้วยแปลว่าคุณอาจจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ตัวเรามีความ success กับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะเราอะรู้จักรักตัวเองมากแล้วนะครับรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับกับทิศทางของความรักมากขึ้นเราสามารถที่จะมี passion นะครับกับการนำทางในทิศทางที่ดีแต่เราต้องควบคู่กับการใช้สติจริงๆอ่ะผมเคยได้ยินคนสมัยก่อนบอกว่าความรักน่ะไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้ใช้ใจเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นสมัยเนี้ยบอกเลยว่าไม่พอ นะครับการที่เรารักใครสักคนโดยไม่มีสติเนี่ย เราจะเหมือนคนคลุ้มคลั่งอ่ะนะครับ คนคลุ้มคลั่งเป็นยังไงคือลุ่มหลงอ่ะ รู้ว่าเขาไม่ดีรู้ว่าเขาไม่ใช่ของเรารู้ว่าผิดแต่ก็ยังเลือกก็ยังทำนะครับแล้วเราเอาหัวใจนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่มันเป็นสิ่งแบบนั้นได้เหรอนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเหรอที่บอกว่าใช้ใจนำทางไม่ต้องใช้สมองมากก็ได้แต่บางคนก็คิดมากแบบโอ้ตรรกะเยอะมากมายนะครับอันนี้ก็ใช่มันใช้ได้เฉพาะสถานการณ์นะครับรูปแบบความรักมันต่างกันเราจะมาบอกว่า ใช้แต่ความรักนำทางไม่ต้องใช้สมองก็ได้หรือใช้แต่สมองไม่ต้องใช้ความรักก็ได้มันบอกไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่บริบทของตัวคุณเองบริบทของคุณกำลังลุ่มหลงหรือคุณกำลังมีทิฐิถ้าคุณมีทิฐิให้คุณใช้ใจเนี่ยนำทางบ้างแต่ถ้าเกิดคุณนะครับใช้ในเรื่องของความรักนำทางมากเกินไปคุณก็ต้องเอาความถูกต้องหรือเอาสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้มา เขาเรียกว่าอะไรนะมาลดทอนหรือมาปรับบ้างมันก็จะดีกว่าพูดง่ายๆคือความรักมันต้องสมดุลมันต้อง balance นะครับกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะดีที่สุดถ้าเราซ้ายไปสุดโต่งทางซ้ายหรือสุดโต่งทางขวามันก็อาจจะทำให้ความรักของคุณไม่สำเร็จนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปหนึ่งไม้มันคือประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับคนใหม่คือคนใหม่อย่าเอาคนเก่ามาตัดสินให้เราค่อยๆศึกษากันเรียนรู้กันนะครับกับความสัมพันธ์ relationship แบบนี้เป็นต้น มีไพ่ Page of Wands Page of Wands เนี่ยนะครับเราไม่ต้องมี passion กับเขามาก ให้เราค่อยๆลด passion ลงไปแล้วเราค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งที่ดีแล้วคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดีขึ้นจากไพ่ใบนี้คือไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยแปลว่าความมั่นคงแปลว่าการได้รับ นะครับถ้าเรามีคุณค่ามากเท่าไหร่เราก็จะได้รับคุณค่านั้นตอบกลับมามากขึ้นเท่านั้นเพราะเรามี value เรามีคุณค่ามากเท่าไหร่เขาก็จะเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นก็จะเป็นคำตอบได้เลยว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วชัยชนะความสำเร็จมักจะเข้าข้างเราแน่นอนนะครับถ้าเราพยายามปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องแต่รักตัวเองมันจะหมิ่นเหม่กับคำว่าเห็นแก่ตัวด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคำว่ารักตัวเองแปลว่าไม่เอาใจไปผูกติดเกินไปแต่ไม่ได้แปลว่าให้เขาทำอะไรก็ได้และก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำอะไรก็ได้ไม่รักฉันฉันก็ไปไม่รักฉันฉันก็ไม่อยู่อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เด็ดขาดเกินไปมันก็ไม่พอดีดังนั้นเนี่ยสมดุลพอดีพอดีดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ